ສະບາຍດີ ສະບາຍດີທຸກໆຄົນເນາະ ມື້ນີ້ເຮົາຈະພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໝູ່ຄູ່ເບິດສຸຜູ້ສຸຄົນເນາະ ມາເຮັດເມນູອາຫານ ຢູ່ນາເນາະ ເອີ ຊື່ເມນູວ່າแทนแทนเมนูหยัง
ຮະ
เมนูหยังเกาะ
ເຈົ້າວ່າເມນູຫຍັງຊັ້ນເຈົ້າກໍບອກໄດ້ໄໝ
อ๋อหลามปลาคอสองโตว <laughs> เนาะนี่นี่กำลังก่อไฟอยู่ตอนนี้ อยู่หน้าเนาะ เอาแบบบรรยากาศแบบยามแลงมาฝากเป็นเด้อให้เบิ่งเด้ออ๋อขาวขาวผู้สาวก็งามพี่น้องจ๋า เขาก็งามผู้สาวก็งามเด้อสิบอกให้เด้อนี่เห็นบ่มีแต่ถุงหน้ามีรถถอกรถไถเนาะเฮาก็มาเก็บ นี่แหละ ฟืนแถวนี้เนาะหูดากมันบ่ได้ นี่เนาะเก็บฟืนอยู่ตอนนี้นะ
ອັກພໍລະການນັ້ນໄໝໄປລ້າງຫ້ອງ
เฮ็ดหยังคำพี่บ่แม่นพี่เสดิร์ด
ບ້າວະຄຳພີມັນຖືກແລ້ວ
<laughs> พี่เสดิร์ดปลาเฮาสองตัวกินคนละโตต้องอิ่มมื้อนี้กรอบแห้งสวง ต้องประหยัดกินเนาะ
ອືມ
ต้องประหยัดกินโพไฟเฮาโอ้โห อุปกรณ์กะบ่มีหยังหลายเนาะทุกคนเนาะกะสิมีเป็น เอาตัวใดนี่ขี้มือสัสๆเลยบ่แม่นปลาแดก นี่นี่นี่เฮ็ดได้ล่ะหึอ่ะเดี๋ยวทำการ อันนี้คือกระบังไม้ไผ่เฮาเนาะ
ບ່ວງໃຫ້ໃສ່
เด้บ่วงถือมาอยู่
ໄປເບິ່ງເພິ່ນດູ
เอาเด้ในถุงแป้งนัวแป้งนัวใส่ละ
ໃສ່ແລ້ວ
นี่ ຄືຊິເຮັດຖອກອອກຍາກແທ້ ຕອນນີ້ກຳລັງເຮັດການເອົາເຄື່ອງທີ່ເຮົາປຸງເນາະ <coughs> ໃສ່ໃນກະບັງ ຊິລາມໄດ້ບັດນີ້ ຊິເອົາໄປກະບັງໄປປີ້ງບັດປ້າຫອມອີ່ຫຼີ ຂ້ອຍຢ້ານບໍ່ນົວດອກ
นัวแล้ว
<coughs> ปลาแดกยิบเดียวนึง
ฮะ
ใส่อีกจักหน่อยปลาแดก โอ้โหปลาคอตัวนั้นได้เข้าไปอยู่ในไฮแล้วพี่น้อง เห็นบ่ <laughs> ใครเคยกินแดแบบสิหั่นนะ เอาจะคือบ่ล่มแน่ บอกได้ไหม ตัวเองเป็นพระเอกเด้ ข้อยเป็นตัวโกง เออ กูเอามือซ้ำจังคัก
มันสิออกฮ้อนติ
ล้างเอา นี่ทุกคน เมนูมื้อนี้ ตอนนี้กำลังเฮ็ดการเอาเครื่องที่เฮาปรุงเนาะ <coughs> ใส่ในกระบัง สิลามได้บัดนี้ สิเอาไปกระบังไปปิ้งบัดป้าหอมอีหลี ข้อยย้านบ่นัวดอก
นัวแล้ว
<coughs> ปลาแดกยิบเดียวนึง
ฮะ
ใส่อีกจักหน่อยปลาแดก โอ้โหปลาคอตัวนั้นได้เข้าไปอยู่ในไฮแล้วพี่น้อง เห็นบ่ <laughs> ใครเคยกินแดแบบสิหั่นนะ เอาจะคือบ่ล่มแน่ บอกได้ไหม ตัวเองเป็นพระเอกเด้ ข้อยเป็นตัวโกง เออ กูเอามือซ้ำจังคัก
มันสิออกฮ้อนติ
ล้างเอา นี่ทุกคน เมนูมื้อนี้ นี่เลย ขาวเด้อคำมา นี่เอาใส่ ปลา มันสีหอมมันนะมันเนาะ เอาน้ำใส่ เมนูตัวนี้แซ่บสุดยอดเลย กลิ่นหอม แต่เก่าเขาเจะอัดไว้บ่แม่นบ่ หึ
ฮะ
แต่เก่าเขาเจะยัดปากมันไว้ก่อนบ่แม่นบ่
บ่ยัดก็ได้ครับจ้ะปฏิฝนบ้าเฮ็ดครับ
นี่เลยทุกคน เป็นตาสิแซ่บคัก หอม ตอนนี้ก็ค่ำละ สลัวสลัวแหละ เอาภาพบรรยากาศท้องนามาผากพี่ผากน้องเนาะ นี่เห็นบ่ เออ มีขอกงอขอกงัว ไอพอหายตัวไปซะละ อือหือ เอาเลยไอ้คอนมันรู้แหละเออบ่แมน
อืมเด้อ
<laughs> เอาเมื่อแม่นก็ไฟเจ้าเมื่อข้ามแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้จังไดนี่อืมจังใดทุกคนบาดนี้ <laughs> ตอกโป่งพอดีเลยค่ำแล้วทุกคนเอ้ยเนาะแต่ว่าลามปลาเฮายังยังอยู่ยังบ่ทันละสุกเถื่อควรอูดควรเอาเลยบัดนี้นะอยู่ทุ่งนาพี่เด้อเอฟเฟกต์อีเมยางมาเบิ่งคำละเฮ็ดหยังกินว่าซั่นอ๋อลามอีเมอ๋อลามลามปลาสองตัวเด้เออไปโยโยโย
เอาอีหยังมาใส่
ฮะใส่ไหมเฮ้ย
กินแต่จะ
ดิเห็นบ่อีแม่มาเบิ่งแล้วแปลกใจคำแล้วบัดนี้ในกล่องคือว่ายังแกง
ค่อนมาเอาหยัง
แล้วพี่น้องบาดนี้ตายบ่เห็นหงเลยบาดนี้นะจนค่ำจนมืดออลามเฮานี่มืดเบิดแล้วนี่บ่บรรยากาศทุ่งนาก็บ่เห็นแบะหยังละบาดนี้เฮ้อ <laughs>
อันใดสำคัญก็แตก
ค่ำมืดแล้วพี่น้องได้ยินแต่เสียงกบเสียงเขียดฮ้องได้ยินบ่อืมจะเป็นคักจนค่ำจนมืดเด้องานนี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์งานนี้จนค่ำจนมืดเลยผู้รถไถก็จนบ่เห็นรถไถโอลามปลาพี่น้องออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ผู้หยัง
<coughs> หายังอีก
ยังหัวปลาดุก
โอ้ยังอีกว่าซั่นมีการเคาะอีกมีการเคาะอีกว้าวตรอยปรีอีมสองเสือฮะมึงลองลองซิมึงสุกแล้วอืมว่าแล้วต้อง
เปิ้งคอยดม
ปลาไปเลย
ว้าหอมสุดยอดเลย
ปลาชิมดูเอาข้าวมาชิม
เดี๋ยวเบิ่งสิ ยังไม่ได้อาบโอ้ยซ้ำนี่แหละ
แซ่บบ่
ลืมเอาอีตูเนาะ โอ้แซ่บแซ่บ
เอาติบข้าวขึ้นมาเทิงดิ
นี่ หอมเว้ยหอม หอมกระบอกไม้
จำได้ <laughs> ตากล้องก็อยากจำ
โปรตี
จำมันคักๆบาด โอ้หลาม ของนึงนี่ไป เฮ็ดอยู่หน้าแต่ว่ามืดหลายว่าสิกินอยู่หน้าพุ่นแหละ บ่ได้มืดหลายมันกินอยู่บ้านตัว แซ่บๆ แซ่บคัก สุดยอด